สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พอดีผม ไปได้ไอ้หม้อแปลงตัวนี้มานะครับ ได้มาจากร้านขายของเก่านะครับ แถวบ้านนะครับ คือดูแล้วน่าจะใช้งานได้นะครับผม จะเอามาทำเป็น ภาคจ่ายไฟให้กับ power amp นะครับผม ก็มีตัวแรกนะครับเป็น bridge ไดโอดนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น capacitor นะครับ capacitor สองตัวนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ หกพันแปดร้อย ไมโครนะครับ หกสิบสามโวลต์นะครับผม สองตัวนะครับ เอาละครับ ไปดูวิธีต่อกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู ลายวงจรกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะต่อไฟเข้านะครับผม เขียนลายวงจรกันก่อนนะครับ ตัวนี้คือหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ ต่อผ่านไดโอด bridge นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ต่ออุปกรณ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะเอาภาพนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ หม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ คือตัวนี้ นะครับ ตามลายวงจรก็เป็นตัวนี้นะครับ ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบนะครับ ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบ แปลงออกมาเป็นไฟ เอ ซี นะครับ สามเส้นนะครับ สามเส้นมาเข้า bridge ไดโอดนะครับ bridge ไดโอด คือตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้นะครับ ปกติได้ bridge ไดโอดจะมีสี่ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น เขาทำสำเร็จมานะครับ แล้วก็ต่อเข้าตามนี้นะครับ มันจะมี สัญลักษณ์บอกนะครับ สองขั้วตรงกลางจะเป็นไฟกระแสสลับนะครับ คือไฟ เอ ซี นะครับ เข้าสองขั้วตรงกลาง แล้วก็ ฝั่งขอบด้านข้างนะครับ ขอบทั้งสองข้างจะเป็นบวกกับลบนะครับ บวกกับลบตัวนี้จะได้ออกมาเป็นตามลายวงจรนะครับ ตัวนี้ครับลบ ลบก็เข้าขั้วลบของ คาปาซิเตอร์นะครับ ลบก็วิ่งมางี้ เข้าตรงจุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ บวกก็เข้าบวกนะครับ ของ capacitor นะครับ ของ C นะครับ ส่วนกาวนะครับ กาวเส้นกลางนะครับ วิ่งมา คือเส้นสีขาวนี่เห็นไหมครับ วิ่งมาตรงกลางตัวนี้นะครับ คือ ตรงกลางระหว่างการ อนุกรม capacitor นะครับ เข้าตรงกลางนะครับ จะได้เป็นเส้นกาวนะครับ กาวออกมาบวก จะได้สามเส้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ขาออกจะเป็นไฟ ดี ซี นะครับ จะเป็น ดี ซี โวลต์นะครับ เอานะครับ ดี ซี โวลต์นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาทดสอบไฟกันดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เอ ซี ที่ได้นะครับ จากหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสามจุดห้า นะครับ สี่สิบสามจุดห้า ก็จะได้อ่าเท่ากับ สี่สิบสาม ศูนย์สี่สาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่สิบสาม ศูนย์สี่สิบสาม นะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมา หลังจากผ่านบิดไดโอดแล้วนะครับ ผ่านวงจรเรียบร้อยนะครับเขาเรียกว่าวงจร rectify นะครับ rectifier นะครับ หรือว่าวงจรภาคจ่ายไฟนะครับ ต่อไปเราไปวัดไฟฝั่งขาออกนะครับ ที่ว่าแปลงออกมาแล้วเป็นไฟ ดี ซี นะครับ จะได้โวลต์เท่าไหร่นะครับ ได้ประมาณหกสิบนะครับ หกสิบโวลต์ ดี ซี นะครับ บวกลบนะครับ ประมาณหกสิบโวลต์นะครับ หกสิบโวลต์ ดี ซี นะครับ บวกหกสิบนะครับ ศูนย์ หกสิบ ลบหกสิบนะครับ ตัวนี้เป็นกราวเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ เราได้ไฟจาก วงจร Rectify เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเอาไปใช้กับ บอร์ดไดนะครับ บอร์ดไดของเครื่องเสียงนะครับ อ พอดีผมมีบอร์ดตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะประกอบ บอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ พอดีได้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เจ็ดสี่หนึ่งไฟสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ รีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผม เอาละครับหวังว่า คลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ